สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวรถ Suzuki Carry คันนี้นะครับผม ปี 2023 นะครับผม รถเดิมๆนะครับผม วิ่งหมื่นกว่าโลเท่านั้นนะครับ สภาพใหม่มากครับผม น็อตไม่ขยับนะครับผม สีเดิมๆทั้งคันนะครับ คันนี้จะเป็นหลังคาฟู้ดทรัคนะครับผม เอาไปค้าขายนะครับ ต่อยอดได้ดีนะครับผม คันนี้ปี 23 ไมล์หมื่นโลนะครับ สีเดิมบางทั้งคัน ไม่เคยทำนะครับ ตัวนี้ยังอยู่ใน warranty ของทางศูนย์ Suzuki อยู่นะครับ ก็คือรับประกัน 3 ปีหรือแสนกิโลนะครับผม ใหม่ๆเลยครับ เดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงเครื่องกันดูนะครับ เงียบมากเลยครับผมไม่ได้ยินเสียงเครื่องเลยครับ ใหม่เอี่ยมเลยครับผมนะครับปูพื้นมีเนียมเรียบร้อยนะครับผม คันนี้นะครับ หลังคาเปิดได้3ด้านนะครับ เป็นระบบโช้คนะครับผมหลังคาใหม่ๆเลยนะครับ รถสวยมือแรกนะครับผม วิ่งหมื่นโลปี 2023 นะครับ คันนี้นะครับ ราคานะครับ ขายถูกพิเศษเลยนะครับ 279,000 บาทเท่านั้นนะครับผม สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ 085-236-9000 นะครับ ขอบคุณมากครับ